สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาเจอ Pitha in Sweden ตามเคยนะคะทุกคน วันนี้นำเสนอเมนูขนมจีนน้ำปลาร้าค่ะทุกคน ขอใส่ถุงมือนะคะทุกคน แสบมือมากมากเลยค่ะ ใครผ่านไปผ่านมามาเจอช่อง Pitha in Sweden ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพีตาด้วยนะคะ เดี๋ยววันสองวันเราไปเจอกันหลังบ้านนะคะทุกคน วันนี้นำเสนอขนมจีนซาวน้ำปลาร้า ขอใส่ถุงมือนะคะทุกคน มีแคบหมูด้วยค่ะ มีถั่วสีม่วง ถั่วสีม่วงนะทุกคนนะ ถั่วสีม่วงเนาะ ทำไมเป็นสีม่วงก็ไม่รู้ทุกคนเจ้าค่ะ มา ขอลงมือกินแล้วนะคะทุกคน แซ่บไหมเอ่ย แซ่บอยู่เนาะ มา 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 เส้นมันจะขาดหน่อยทุกคน เอาช้อนดีไหมอะทุกคนเจ้าขา ใส่ปลาทู มันจะกินได้ดำ อยู่ในห้องครัวตามเคยครับ หม้อหุงข้าวค่ะทุกคน โอ้ย แซ่บอยู่เนอะพี่น้องเจ้าขา เจ้าหญิงก็มารอ องค์หญิงก็มารอ รอกินขนมจีนซาวน้ำปลาร้า เหนียว ซื้อไว้หลายวันเกินเหนียวทุกคน ต้นหอมเหนียว พี่ตาใส่ปลาทูยักษ์ไปหนึ่งตัว ปลาทูใหญ่ เปลี่ยนไมโครโฟนใหม่ไม่รู้จะมีเสียงไหมพี่น้อง เพราะอันเก่ามันเสียแล้ว ที่เสียบตูดมันเสียทุกคนจ๋าดึงเข้าดึงออกเหมือนเดิม สายมันได้ขาด ปากเลอะ อยู่ในห้องครัวเหมือนเก่าทุกคน ข้างหลังก็อาจจะรกมั่งเนาะ คิดว่าเก็บแล้วนะ เก็บแล้วก็ยังมองเห็นอยู่ทุกคน หน้าเหี่ยวแล้วคางย้อยแล้ว แสบมือ เดี๋ยวพี่ตาเลยเอาอันนี้มาใส่ถุงมือทุกคนจ้ะ แซ่บ ภาพบรรยายเนาะ ไข่ปลาทู ตัวนี้หวานหวานเจ้า ลำแต๊ๆ เจ้า ยัดเอา ยัดเอาทุกคนจ๋า หิวข้าว ยัดใส่หมับ หมับ หมับ จะต้องหายใจก็ไม่ได้ อีปีก็อยากข้าวขนาดทุกคน อีปีเฮ็ดก๋านมาแล้วก็หิวข้าว อยากกินข้าว อยากกินของเผ็ด ของแซ่บๆ ลำๆ นะเจ้า ก้างปลาจิ้มเหงือก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่ตาตวยเน่อเจ้าเน่อ สาวไทยใหญ่ในสวีเดน พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าและคลิปต่อๆ ไปนะคะ ข้าวขนมจีนซาวน้ำปลาร้านะคะ สวัสดีค่ะ